สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ ก็จะพามาดู การหาเด่นกัน เด่นบนล่าง ก่อนที่จะไปดูกันก็มาดูคำเตือนกัน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ไปดูกันครับ ทำดูแล้วมันก็เข้าดี แต่จะเข้าต่อหรือไม่มันก็ ไม่รู้ใครไม่สามารถรู้ได้ ก็เริ่มการหาเหมือนเดิม เขาเรียกว่าสูตรหลัก รางวัลที่หนึ่ง เราจะเริ่มเลยนะเราจะเริ่มตั้งแต่งวด446นะ จะทำย้อนไปก็ได้ จะไป เยอะกว่านี้ก็ได้แต่ว่าจะทำให้ดู เริ่มตั้งแต่446นะ เลข ล่างออก44เราจะใช้หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนหลักแสน3ครั้งใช่ไหม หน่วย10ร้อยพันหลักพัน1ครั้ง แล้วก็หลักหน่วยล่าง2ครั้ง บวก9คงที่ มันก็จะเป็นอะไรเป็น9 3 27เป็น7ใช่ไหมเนี่ย เป็น7นะ7 7บวก1เป็น8 8บวก8เนี่ย4 2ครั้งเป็น8 8บวก8เป็น6 6บวก9คงที่เป็น5ก็ใส่5ตัวนี้ครับเนี่ย5ใช่ไหม5แล้วถอยหลังมา1เป็น4แล้ว5ตัวนี้ไปบวก7 5บวก7เป็น2 2บวกอีก4คงที่ ไม่ใช่คงที่บวกอีก4อ่ะ มันก็จะเป็น2บวก4เป็น6 6นับต่ออีก1เป็น7นี่คือสูตรตายตัว หลังจากนั้น เราก็จะมาหาตัวเด่น เด่น3เลข3ตัว ก็จะมีไม้เห็น เราก็จะมาดูใช้ตำแหน่งนี้นะ ใช้ตำแหน่งนี้5กับ6ดูที่ว่าที่ขีดไว้เนี่ย5กับ6เนี่ยบวกกันได้1 1ใช่ไหม1เนี่ย นับต่อเลย1เป็น2 2ถอยหลังมา1เป็น0 0 1 2งวดต่อมาออก ละนี่ไง 1ใช่ไหม9 5 1ใช่ไหม ออก9 5 1ก็1มา ต่อไป ก็จะหาเหมือนเดิม ก็จะไปอย่างเร็ว เพราะว่าหลักการหาตัวนี้ได้มาจากสูตรนี้ ต่อไปก็เอาตำแหน่งนี้เหมือนเดิมเราได้เลขนี้ก็นี่9บวก0ได้9เดินต่อไปเป็น0 9แล้วก็0ถอยหลัง1เป็น8เป็น8 9 0ใช่ไหม มันก็มา9 9 0นี่ ได้มาทั้ง9ทั้ง0ต่อไปก็เป็น9กับ0อีก ตำแหน่งนี้นะครับ เราก็จะได้9เดินหน้า1เป็น0ถอยหลัง1เป็น8 8 9 0เนี่ยได้9บน9ล่างใช่ไหมนี่นะ ต่อไปก็ดู8กับ9 8กับ9เป็น7 7เดินหน้าเป็น8ถอยหลังเป็นถอยหลัง1เป็น6 6 7 8นี่8 8ล่าง7บน ต่อไปเป็น4 4บวก5เนี่ย เป็น9 9เดินหน้าเป็น0ถอยหลัง1เป็น8 8 9 0เนี่ย8 9ลงล่างหมดเลย แล้วก็มาอีก0กับ1เป็น1เดินหน้าเป็น2ถอยหลังเป็น0ก็ได้0 1 2ก็ออก6 1ล่าง แล้วก็มา9กับ0ก็ได้9เหมือนเดิม9เดินหน้าเป็น0ถอยหลังเป็น1เป็น8 8 9 0เนี่ยได้9ได้0เลย ยังมาได้อย่างนี้อีกด้วย หลักร้อย ต่อไปเป็น2 2กับ3เป็น5 5เดินหน้าอีก1เป็น6ถอยหลัง1เป็น4 4 5 6นี่ ออก5บน4ล่าง แล้วก็มา4กับ3เป็น7 7เดินหน้าเป็น8ถอยหลัง1เป็น6 6 6 7 8นี่7ใช่ไหม7ออกล่างแล้ว6หลักร้อยบน แล้วก็มา6กับ7เป็นเท่าไหร่เป็น3 3เดินหน้า1เป็น4ถอยหลัง1เป็น2 2 3 4ใช่ไหม เราจะมาดู2 3 4มันก็ออก2 6 2 6ต่อไปก็เป็น9กับ0นี่เหมือนเดิมได้9เดินหน้าเป็น0ถอยหลังเป็น8 8 9 0ได้8ได้9ได้0บนล่างแล้วก็ได้8บนออกหมดเลย ต่อไป6กับ7เป็น3เดินหน้า1เป็น4ถอยหลัง1เป็น2 2 3 4ออก5 8 9 5 9 8 7 9ไม่มีนะ ผิด1ครั้งแล้วนะ พอปิดปุ๊บ ต่อไปเป็น7กับ8บวกกันได้5 5เดินหน้า1เป็น6ถอยหลัง1เป็น4 4 5 6มาออก1 1 6นะครับ ต่อไป0กับ1นี่ ก็ได้1เดินหน้า2ถอยหลัง1เป็น0 0 1 2นี่ได้0บนกับ0ล่าง6 0ต่อไปเป็น0กับ1อีกเหมือนเดิมก็ได้1เดินหน้า2ถอยหลัง เป็น0 0 1 2ออก4 2ออกล่าง ต่อไปเป็น8กับ9 8กับ9 8กับ9เป็น7 7บวก7เดินหน้า1เป็น8ถอยหลัง1เป็น6 6 7 8ผิดไปเป็น2ครั้งนะครับ ผิด2ครั้ง ต่อไปเป็น4กับ5 4กับ5เป็น9 9เดินหน้าเป็น0ถอยหลังเป็น8 8 9 0นี่มี0บน แล้วก็8 9ล่าง ต่อไปก็3กับ4เป็น7เดินหน้าเป็น8ถอยหลังเป็น6 6 7 8นี่6บน7กับ8อันนี้7กับ8 7กับ8ก็คือ เป็น5 5เดินหน้าเป็น6ถอยหลังเป็น4 4 5 6 4บนก็4ล่าง6ล่าง หมดเลย ต่อไป0กับ1ก็เป็น1เดินหน้าเป็น2ถอยหลังเป็น0 0 1 2ออก2 8ล่าง นะ แล้วก็มาอันนี้อีก0กับ1ก็ได้1เดินหน้าเป็น2ถอยหลังเป็น0 0 1 2ใช่ไหม0 1 2มันก็ออก0 6 0 6งวดที่ผ่านมา มาดูงวดนี้ ต่อไปมาดูงวดนี้ ใช่ไหม งวดนี้ปุ๊บ3ตัว หลักแสน3ครั้ง หลักพัน1ครั้ง หลักหน่วยล่าง2ครั้งบวก9ใช่ไหม คงที่นะนี่9คงที่มาจะได้3 3บวก9เป็น2นี่ พอ2 2บวกเป็นบวกอีก4 2ครั้งเป็น8 2บวก8เป็น0 0บวก9ก็เป็น9เนี่ยได้9ตัวนี้ แล้วก็ถอยหลัง1เป็น8 9บวกได้7เป็น6นี่6ตัวนี้แล้วก็6บวกได้4เป็น0แล้วเดินหน้าอีก1เป็น1ก็จะได้9กับ0พอได้9กับ0ปุ๊บเราจะได้9ตัวนี้นะครับแล้วเดินหน้า1เป็น0ถอยหลัง1เป็น8เพราะฉะนั้น เด่น ต้องมาให้เห็น หรือจะไม่มา ตามสถิติแล้วก็มาคือผิดอยู่2ครั้งใช่ไหม ที่บอกผิดเนี่ยคือผิดแค่2ครั้งตั้งแต่กี่งวดละเอา ตั้งแต่กี่งวดนับดูดิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10แล้วนะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22ครั้งนะ22งวดผิด2ครั้ง ก็มาดูกันว่า เด่นงวดนี้ จะมีมาเห็นหรือเปล่า8 9 0นะ เด่นบนล่าง จะมีมาเห็นหรือเปล่าก็ ลอง เอา ไปดู เอาไปเป็นแนวทาง ถ้าชอบ ก็แคปไปดูนะครับ ตามที่ บอกวิธีการ ทำ เราจะได้มีเด่นของตัวเอง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ